ใครจะเอาสลิป เวลานะครับเชิญนะครับ
307เจอเวลา 5 นาทีครับเจอเวลาใหม่ 5 นาทีให้กับหมายเลข 307 นะครับมาแจ้ง
2จอดรอเลยครับ302จอดรอไว้
Battle คู่แรกครับ 265
ตัวไปรอดักเอนะครับ303แต่งตัวไปรอดักเอ
307 ครับ 307
มาดูครับเป็นการ battle ในรุ่นของ 265 คู่แรกครับ มาดูใครจะเข้ารอบครับ
เล็กไม่ต้องยกล้อนะเล็ก
คันนี้เครื่อง K24 นะครับ
แล้วคู่ที่3ครับเข้าไปรอไปนะครับคู่นี้เป็นหมายเลข311
เสียดายไม่เห็นน่ะ
กับ 303ครับ303ได้แก่
คู่ที่สองครับ มาดูครับ K2 เจอ 2J ครับ
เรียบร้อยครับยาวอย่างนี้ไม่มีอะไรผิดพลาด 12.048 ครับ เท่ากับว่า แรก 302 อูมาโนด0ไนกี้อ่ะ กองนะครับ
เจอกับ311 QY by Q 3 อ่างทองครับ
พบกับในรุ่นน้ำบีครับหมายเลข302
302พลพัฒน์กู่มาโนด
เผาขาด
12.164ครับ 12.17 ความเร็วที่ใช้เท่าไหร่ 209
กู่มาโนด
รุ่นต่อไปเกียมตัว
35 six cylinder Class B. But we have to wait for will be the number one Street Radio 265. หมดนะฮะ
พิธีกรดาวแล้ว
ขอชามะนาวด้วยครับ มาดูคู่นี้แพ้รับที่3ไป ชนะไปชิงหนึ่ง
คู่นี้ชนะที่1แพ้รับอันดับ3เลยครับ
ชนะเข้าไปชิงหนึ่งครับแพ้รับที่3ไป
A311 ฮะ
311ครับ QY by Q
พบกับ304ใน
304และแก้อ่างทอง
ยาวครับ ถ้าจะเป็นชิงที่หนึ่งแน่นอนครับ 11.679 ครับจิมมี่
โจทย์ดีเหลือเกินนะสำหรับเลเก้อ่างทอง
Track B ครับเลเก้ครับอ่างทองครับเข้าไปชิงที่1ครับส่วนใน track A ครับรับอันดับ3 ครับ
ส่วนจวนไปคิวรับที่สามไปครับ
ในรุ่นของ 265 ครับ
ใช้สิทธิ์ service นะครับเจอเวลา 5 นาทีครับ หมายเลข 304 เจอเวลานะครับ 5 นาทีครับ
มาครับคู่ชิงที่1ในรุ่นของ 265 ครับ
275 Class B ครับโตโต้พาเฟอร์เวลานี้ก็จะเดินทางมาถึงคู่ชิงอันดับที่หนึ่งครับชิมี่
ผู้ชิงอันดับที่หนึ่ง
265 ครับ
เลเก้อ่างทองครับใน track A ครับหมายเลข304
เจอกับ
เจอกับ
302
มาโนด
แรงทั้งคู่พิกัด 11 วิครับ
Right now it's battle for the first place in Street Radial 265, 1500 kilo.